เอาแบบเพียวๆเพียวๆเอาเพียวๆครับผม
No เลยนะ
ชอบแบบว่าเอารถแบบชาๆต่อไปฮะ
รถช้าๆค่ะเชิญเบลนะคะจาก Red Queen Thailand ค่ะ
Racing Thailand ครับน้องเชอร์เบลครับรถที่เปรียบเป็นตัวเองเป็นรถนี้เป็นรถแบบไหนฮะ
ก็เป็นรถ เฟอร์รารี่ดีกว่า
โอ้ยดูแพงอ่ะ
โอ้ น้องบอกว่าน้องเป็นเฟอร์รารี่
ดูแพงอ่ะแล้ว
แบบว่ามีความโฉบเฉี่ยว
ก็บอกได้สองคนก็คือรถมันนั่งได้สองคนไง้
โอ ได้แค่สองคนเท่านั้น
ได้แค่สองคนเท่านั้น
มันก็จะแคบๆหน่อย
แค่
ใช่แบบแคบๆด้วย
ฮะ
พื้นที่จำกัด
พื้นที่จำกัด
มันแบบว่าเราจะ
จากสาว FHM นะคะ แล้วก็ Girl Next Door แล้วก็สาว Japan ด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เห็นกันแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะงานของเราเนี่ยก็ยังมีไปถึงพรุ่งนี้นะฮะยังไงก็รีบๆมากันแล้วกันเอามาถึงสาวญี่ปุ่นกันบ้างขอเรียนเชิญล่ามแปลภาษานะครับมาช่วยเป็นล่ามให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้ว ค่ะ
เราจะได้ทำความรู้จักกัน
เดี๋ยวให้เขาสัมภาษณ์ก่อนมา
นะฮะ อันดับแรกครับก็คงจะต้องให้แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยอ้ายค่ะ GND 2017 ค่ะ
โอ้โหน้องอุ้ยอ้ายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์ม GND 2017 ค่ะ
และคนสุดท้ายใน FHM Girl Next Door ของเราน้องปานั่นเองนะครับนี่คือเหล่าบรรดาสาวๆ FHM Girl Next Door นะครับซึ่งก็มาร่วมสร้างความเซ็กซี่กับงาน Bangkok Auto Salon เป็นประจำทุกปีในปีนี้พวกเธอรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับกับนี่นะเหล่าบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมที่มา
ผู้ชมนุมนะชุมนุม
นะฮะบริเวณด้านหน้าเยอะแยะขนาดนี้เป็นยังไงกันบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
มีชอบพี่คนไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
มีใครรู้สึกว่ามองกี่ครั้งก็สบตาตลอดเลย
ยังไม่เจอเลยค่ะ
โอ้
มีเท่าที่ดูยืนดูนี่มีแบบสเปคบ้างไหม
ไม่รู้พี่หนูสายตาสั้น
อ๋อต้องมองใกล้กว่านี้
อ๋อ เป็นคนชอบอะไรสั้นๆ
ค่ะ ชอบยาว
เข้าไปถึงรถใช่ไหมฮะนิวสาช่วยแก้ให้นะครับฝั่งนู้นนะครับสองสาวออายครับวันนี้โอ้พี่ช่างภาพสื่อมวลชนมากันเยอะแยะมากมายฝากเชิญชวนกันหน่อยงานของเราเหลืออีก2
อ๋อ
วันวันนี้ แนะนำตัว ท่านสุดท้ายของเราฮะ
ค่ะลูกน้ำ GND 2015 ค่ะ
น้องลูกน้ำ
ครับ
ค่ะ
ลูกน้ำคิดว่าตัวเองเป็นรถแบบไหนคะ
มอเตอร์ไซค์พอค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซ
มอไซ
ค์
ค์
มีความปราดเปรียว
แรง ใช่แล้วก็ถึงไวด้วย
ถึงไวด้วย
โอ้โห
<laughs> แต่ว่าจะถึงได้หลายที
แล้ว
อ่าใช
หลายที่
แวะหลายที่ได้
อ๋อ
โอเค โอเค เอาละพอหอมปากหอมคอนะครับ อันนี้ก็คือความเซ็กซี่นะในแบบฉบับสาวเวสควีนจากประเทศไทยและเอฟเ
สวัสดีค่ะฉันชื่อโคโตะสุซึนะคะ ด้านหน้าจบจบ
แปลออกใครแปลออกบ้างข้างล่างแปลออกกันไหมครับพี่
เขาพูดว่าอะไรพี่ก็พูดว่าอะไร
รู้ไหมเขาพูดอะไร
พูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
แล้วตบมือทำไมอ่ะ อ๋อก็ตบมือไปก่อนเป็นกำลังใจ เขาบอกว่าเขาชื่อว่าโคโต
เขาบอกว่า โอโตแล้วเขา
โคโตจัง
แล้วเขาก็บอกว่า
นะครับ รักนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
นี่ทำรูปหัวใจให้ดูด้วยนะครับผมท่านต่อไปครับแนะนำตัวฮะ
ใครดีคะ
เข้าใจท่านต่อไปละครับ เชอรี่ฮะ
สวัสดีค่ะ เชอรี่ค่ะ Les Queen Thailand ค่ะ
เปรียบตัวเองเป็นรถตัวเองเป็นรถแบบไหนครับเชอรี่
ก็คงเป็นรถที่ช่วงล่างแน่นนิดนึงนะคะ
อ๋อน้องเขาบอกว่าช่วงล่างคนแน่น
พอหันไปบอกไอ้พอบอกนั่น ฝั่งนี้เม้มปากกันใหญ่เลยนะ เป็นรถแบบช่วงล่างแน่นๆหน่อยฝั่งต่อไปแล้วครับแนะนำตัวครับ
น้องปาล์มบ้างมา
สวัสดีค่ะ ปาล์ม GND 2017 ค่ะ
ค่ะ
น้องปาล์ม
อ่ะ น้องปาล์มบ้างดีกว่าน้องปาล์มบ้าง
เป็นรถแบบไหนครับตัวเอง
น้องปาล์มคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นรถแบบไหนสไตล์แบบไหน
มาเซราติค่ะ
อ๋อ
โอ้ย ก็คือแบบว่าโลโก้มันเป็นง่ามๆนะ
ใช่อิตาลีค่ะโพไซดอนค่ะโพไซดอนใครเคยไปคะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้ย
มานี่เลยค่ะ มานี่
มานี่เลย
ยิ่งกว่าว่า
นะท่านสุดท้ายนะครับ